สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอแจ้งเรื่องการสั่งจองนิยายเรื่องใหม่ของนักเขียนมัทนียานะคะ ก็คือนิยายเรื่องอุ้มบุญอุ้มหัวใจ มีจำนวนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ หน้า ราคานิยายเล่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท กำหนดส่งเล่มต้นเดือนพฤษภาคม แต่ไม่เกินวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ท่านใดสนใจสามารถสั่งจองได้ที่ ไลน์ Tanya FK ได้เลยนะคะ คำโปรยของนิยายอุ้มบุญอุ้มหัวใจ ฉันแค่กลัวว่าหากคุณด่วนเป็นอะไรไปก่อนวันพรุ่งนี้ ฉันก็จะพลาดโอกาสในการรีดสเปิร์มของคุณมาใส่มดลูกไปนะสิคะ เธอเชิดหน้าขึ้นอย่างท้าทาย ไม่ยอมที่จะจนมุมรับข้อกล่าวหาของเขาง่ายๆ งั้นก็เอามันเข้าไปอยู่ในตัวคุณคืนนี้เลยสิครับ คำตอบของคอลินทำให้ท้องไส้เธอปั่นป่วนไปหมด โดยวิธีไหนกันคะ เราไม่มีความรู้ทางการแพทย์ แต่เรามีสิ่งที่บรรพบุรุษสืบทอดกันมา เขายื่นใบหน้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มือข้างหนึ่งจับปลายคางของเธอ ส่วนอีกข้างโอบอยู่กลางแผ่นหลัง ผมรู้ว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณเคท ผมกำลังจะตาย แต่ผมห้ามใจตัวเองเวลาอยู่ใกล้ๆคุณไม่ได้เลย ยิ่งพยายามก็ยิ่งเหมือนโดนกลั่นแกล้ง ผมต้องการคุณจริงๆ เคท เป้าหมายเดียวที่ทำให้เขาและเธอโคจรมาเจอกันได้ก็คือลูก หลังรู้ว่าตัวเองป่วยด้วยโรคร้าย คอลลินก็ต้องการมีทายาทเพื่อสืบทอดมรดกหมื่นล้านที่สร้างมา ส่วนคนึงนิดฝันอยากเป็นแม่มาตั้งแต่เด็กๆ แต่เธอดันป่วยเป็นช็อกโกแลตซีสต์ มีสองทางเลือกระหว่างรีบมีลูกทันที หรืออาจจะมีไม่ได้เลย นั่นทำให้เขาและเธอจำเป็นต้องลงเรือลำเดียวกัน เข้าสู่กระบวนการมีทายาทจากความใกล้ชิด ก่อตัวเป็นความรักท่ามกลางความลับในตระกูลควินตัน เพราะมีใครบางคนต้องการจะกำจัดคอลลีน เพื่อหวังหุบมรดกมหาศาลไว้คนเดียว สามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่ ไลน์ และ เฟซบุ๊ก ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ